ครับเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถประพบยิ่งรวยนะครับท่านใดเข้ามาดูแล้วกดติดตามไปที่ Facebook ประพบยิ่งรวยนะครับเพจรถถูกประพบยิ่งรวยนะครับตอนนี้นะครับผมบอกเพื่อนๆเลยครับรถที่เห็นอยู่นะตอนนี้นะผมกำลังจะทำเป็นตลาดนัดรถยนต์มือสองราคาหลักหมื่นนะครับรถตรงนี้จะมีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าคันนะครับตอนนี้กำลังทยอยเข้ามานะนะครับแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆนะครับทำการซื้อขายกันนะครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับได้ให้เข้ามาเลือกชมมาขับมาลองตัวรถกันได้หมดเลยนะนี่นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ตัวรถล็อตนี้ที่ผมซื้อมายกล็อตเนี่ยเพราะตัวรถทุกคันนะครับสีสันสวยเงางามเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแล้วรถนะครับชุดนี้นะล็อตนี้เลยนะบำรุงรักษาถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทุกอย่างนะครับซึ่งผมดูแล้วโอ้โห ถูกใจมากนะครับแล้วก็กุญแจสองดอกที่สำคัญเป็นรถมือเดียวป้ายแดงทั้งหมดนะครับไม่มีติดแก๊สนะในเบื้องต้นผมเช็คมาแล้วนะครับไม่มีติดแก๊สนะครับนะแต่เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆสอบถามพี่น้องเซลล์นะครับสามารถดูหลังเล่มได้นะครับใครที่สนใจยังไงคุณดูรายละเอียดบอกถามน้องเซลล์ได้หมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรถพวกนี้นะครับเขาเปลี่ยนยางทีเขาเปลี่ยนทีสี่เส้นและเปลี่ยนเกือบทุกๆปีนะครับยางในสภาพใหม่อ่ะผมดูคันนี้ goodyear goodyear อ่ะปีอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนะ สองพันยี่สิบสามครับ เห็นไหมครับนี่ตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะยางนะเพราะฉะนั้นนะครับกับราคาเริ่มต้นหลักหมื่นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนเตรียมเงินไว้เลยนะครับรถเขาดูแลบำรุงรักษาอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงกล้าครับที่จะซื้อยกล็อตมาทั้งหมดนะครับเพราะตัวรถด้วยความที่เป็นรถที่มีคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าเขาเอารถมาขายเป็นล็อตแล้วรถโทรมรถสีสันไม่สวยรถมีปัญหาไม่ใช่นะครับอันนี้เขาขายมาในสภาพที่สวยเลยและสภาพพร้อมใช้ได้เลยในเบื้องต้นนะครับผมก็เลยมาวิดีโอให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับแต่รถทุกคันนะครับผมขายตามสภาพหมดนะผมจะวิดีโอลองขับไม่ได้ครบทุกคันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจคุณสามารถเข้ามาเลือกดูรถมาชมรถนะครับแล้วมาลองขับในพื้นที่ที่ผมเช่าเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับรอบได้หมดเลยนะครับนี่ครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนะที่เพื่อนๆนะครับท่านใดสนใจนะครับเตรียมเงินหลักหมื่นนะครับไม่ต้องผ่อนนะครับมาซื้อเงินสดนะไม่ต้องมีภาระกันเลยนะครับอ่า นี่ครับเยอะมากๆครับนะครับท่านใดสนใจก็เดี๋ยวติดตามไปนะครับกดติดตามที่ Facebook ประพบยิ่งรวยแล้วก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลล์ได้เลยนะตัวรถราคาหลักหมื่นนะครับมือเดียวป้ายแดงทั้งหมดนะครับคุณภาพผมบอกได้เลยครับว่าสุดๆครับคุ้มแน่นอนกับราคานะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันครับท่านใดสนใจไงก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลล์ไว้ได้เลยนะครับตัว Mitsu อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะมีสองอันนะครับก็คือสี ฟ้าเนี่ยก็จะเป็นปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับ เป็นตัวปุ่มสตาร์ทพวงมาลัย multifunction กุญแจรีโมท ที่สำคัญนะครับ รถในนี้นะครับ สองร้อย กว่าคัน กุญแจ สอง ดอกเนี่ย เกือบสอง เกือบ สองร้อย กว่าคันนะผมใช้คำนี้ดีกว่านะ เพราะนอกนั้นกุญแจ สอง ดอกทั้งนั้นเลยนะครับ ออกห้างมือเดียวป้ายแดงกันหมดนะครับ ก็จะเป็นปี สองพันสิบสาม สิบสอง กับ สิบสาม นะครับ เป็นตัวท็อป รองลงมาก็จะเป็นปี สองพันสิบ นะครับ ตัวนี้ก็โอเคครับนะครับ ราคาหลักหมื่นนะ คุ้มแน่นอนครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามทุกท่านครับ สวัสดีครับ